โอเค
เตะบอลแน่เลยเพราะว่าไอ้ป่านไอ้ฟุกไอ้ปอยไอ้กระบอกไปไหนไม่รู้
อันนี้ยุคยูกิฮะ ยุคยูกิ เออก็เก็บละ
เฮ้ย
แม่งเฟลสัตว์ ตอนนี้ยุคการพนันนะ
เฮ้ยมึงมึงอย่าเอาลงยูทูบนะเว้ย
ยุคการพนันนะชื่อดา การพนัน
ลงอะไรอ่ะไหนดูดิอะไร
ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ยุคคอมพิวเตอร์ ใหม่ละ โอเค ยุคคอมใหม่ เมาส์ มายุคกัน อันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ คีย์บอร์ดนะมึงคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดแบน คีย์บอร์ดแบน อันนี้คอมนะ คอมไหม คุยทำอะไรวะแนน สัมภาษณ์หน่อยครับ ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรนะฮะ งั้นก็นั่งเล่นเกมอะ
แกมาเรียนบ่อยๆอะนะเขาซ้อม
นั่งเล่นเกม
พยาย
แนนแนน เรือทำอะไรอ่ะ ทำ จี เอส พี อ่ะ เอ้ย แฟนยังพูดอย่างนี้ก็ อ๋อ โอ้ นี่โปรแกรมฟ้าเอาไปใช้ อบนมนะฮะ อบนมนะฮะ ไม่อบรมละ อบนมดีกว่า เอ๊ะ เราไปฟังโฟลเดอร์โปรแกรมไฟล์ โปรแกรมไฟล์ไว้ดีกว่า เอ่อ ชมรม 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 โอเค ไปหา จี เอส พี เลย นี่ไง สมแปน โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อ channel โลกกว้างแก๊ง วันนี้เราอยู่กับคุณ คุณ คุณเมฆ คุณโชค คุณนศ และแฟนผมก็คือคุณแนนฮะ แนนจ๋า แนนจ๋า หมอมิสจ๋า แนนจ๋า แนนจ๋า ยุคคอมพิวเตอร์ฮะ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ความสนุกนะแนน แดกแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค วันนี้เรากล้องนิ่งแล้ว เพื่อการตก เราต้องวางที่ไกลๆ มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะเราระวังมาก ไม่เห็นหรอ ต่อปะ เสี่ยงต่อการตกฮะ แนนดู แนน เสี่ยงต่อการตกมาก เคยคิดทุกคน แนนแนนฉันชื่อฉันชื่อ <laughs> เอ้า เน็ตยังไม่ได้เปิดเหรอแนน
ลงอยู่ใช่ไหมไอ
no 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 เน็ตเน็ตเน็ต เน็ตเจใช้ได้ปะ
อ่ะได้
อ่า
ได้มาออดิชั่นสี่ครั้งในรอบสองปีและกลายเป็น เอส เอ็น ตอนมสองเซนเป็นคนขี้อายมาก ชอบเอามือปิดหน้าตัวเองเริ่มที่จะชอบการเต้นหลังจากที่มี
อ้าวมันก็ใช้ได้นี่หว่า โอเคครับวันนี้เราจะอยู่กับเอ่อ channel นกว่างแก้มวันนี้จะมาให้การให้กดคลิกขวาแล้วเลือกตัวส่วนประกอบนะ คือ ตัวนี้นะตัวส่วนประกอบมัน กดเข้าไป อันนี้เห็นป่ะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จะมีขึ้นว่าภาษาไทยให้เราเปลี่ยนกดตรงนี้คลิกๆสองครั้ง ครับสักครู่แหละ โอเคเนื่องจากถ้ามันคุมแล้วให้ what เนื่องจากถ้าเราว่าคุมแบบนี้ใช่ไหมให้เรากดลบ กดลบไปภาษามันหายไป อันนี้ให้เราว่าเราเราว่าเราจะพิมพ์ก็ได้อย่างเช่นว่า ว่าอ่าอันนั้นเอา ภา ภาษาแรดก็ได้ฮะ พอพอเขียนภาษาเสร็จนะให้คลิกตรงนี้เลย ครับแล้วท่านผู้ชมดูดีๆฮะภาษาแรดจะเปลี่ยนทันที อ่ะจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าใครใครจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ฮะแค่นี้อ่ะแต่ถ้าเมื่อเรากด เอฟ ห้า เมื่อไหร่มันก็จะหายไป นะฮะ แนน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  ไม่ทำเครื่องนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวนี้จะมาทำโปรแกรม จี เอส พี กันนะฮะวันนี้เราจะมาสอนกันนะฮะดูไว้นะดูท่านผู้ชมไว้ดูไว้โอเคฮะดูไว้นะอืมเราจะทำตามแบบเราก็ตามดอกไม้ไฟฮะ อ่า G อืม G อืม วิธีวันนี้จะทำไปดีๆถ้าท่านผู้ชมไม่บอกเราก็ทำพูกันนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะ เฮ้ย คริสต์มาสดีกว่าสามนาที เวลาพอปะเนี่ย พอฮะพอพอ โอเคเราดูวิธีการทำพูดีกว่า มันนานหน่อยก็รอนะสักครู่ แนนแนน
ชื่อรอก่อนดีกว่า
แนนเซ็นชื่อให้หน่อยดิ เซ็นชื่อให้หน่อย เนาะ เซ็นให้หน่อยนะ เขาปวดมือ
ฮะ
ปวดมือ
เขียนแค่นี้ มาสำออย
แกนั้นก็
สัตว์อ่านอ่าน
ต่อเลย อ่าสร้างโปรแกรม จี เอส พี นะฮะ เราก็ดูตามแบบไว้แล้วทำตาม ชุด อ่าขอเวลาสักครู่ฮะ เดี๋ยวเราไปเซ็นชื่อก่อนนะฮะ ครูเขาให้เซ็น โอเค ครับ สงสัยจะน่าขอตัดคลิปสักครู่ฮะ โอเค กลับมาแล้วฮะ แป๊บนึง ตั้งกล้องโทรศัพท์ แน่แน่ห้ามห้ามสั่นโต๊ะนะ
อืม
เขาต้องมือเบาที่สุดละ โอเค เรามาต่อกันเลยฮะ อ๋อ สร้างฉากแนว แนนแนนก็ทำตามเขาเลยก็ได้
ไม่เขาไม่มีโปรแกรม
ไปโหลดสิจ๊ะหนู
บาทองตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณหนูคะ นี่ต้องบอก ต้องบอกหวานๆใช่ไหม โอเค เรายักเราลากตรงๆเลย อ่า พอกดปุ๊บ ไปไหนต่อคะ ท่านผู้ชม
ฝ่าย นั่นยืน
สร้างผิดหรือเปล่า
เข้าไปที่ทูนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ต้องก็ได้มั้ง เฮ้ย กดตัวนี้
แผนที่บัตรอาเซียน น่าจะไปนั่งที่ตัวเองนะ
ไม่หรอก
แต่มีคนนั่งที่นั่งเรา
อืม
แกทำงานเร็วนี้
แกจะทำตามเขาเหรอ
อ๋อโง่จะตาย
ไม่โง่หรอก
แกฉลาดกว่าเขาอีก
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
สักครู่
ฮะ
สักครู่ฮะ ต้องปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี ยังจะดีกว่า
สาม
แนนจ๋า เห็น
ยุ่ง
เออ
เออ
เออ ทำไมต้องทำกับเขาแบบนี้ เขาถ่ายคลิปอยู่เว้ย ส่วนขยายฮะ เขาเสียใจนะ ร้องไห้แป๊บ เอ้า เมื่อกี้อะไรวะ สามสิบเปล่า เมื่อกี้เขียนเป็น What the ไม่รู้ นะนะ เดี๋ยวโหลดให้ปะ ดาวน์โหลด เจ็ด บี กันแล้วให้คลิกด้านล่างนะครับ นี่เธอโอเค กลับมาอีกครั้ง
มึงทำอะไร ทำอะไร
ก็ไม่รู้สินะ โอเค ต่อไปเราจะมาเอ้ยอย่า อย่า อย่า
โอ้ยโอ้ย
อย่า ให้กด
ไหนต้นคริสต์มาสอ่ะ เปิดไปดิ
อืม ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กดย่อขยาย ห้าสิบนะ ช่างมั่ง อ๋อ โอเค มันจะไม่เหมือนกันนะ เอาไงดีน่ะ ช่างมัน โอ้ อันนี้เป็น ว้า what what โอเค พอกดเส้นฮะ เอ้า เอาเอาเอา ทำไมเร็วจุง เร็วจุง เร็วจุง เออ ทำไมได้แค่เนี้ย ว้าย โอเค ยกเลิก ยกเลิกเงิน ไม่เอาละ ไม่เอา ไม่เอาละ ไม่เอาละ มันยาก ขี้เกียจละ แน่นจ๋า โอ้ โอ้ อืม โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย แนน เป็นไร โอเค ทำโพสดีกว่า รัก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 ฉันมีใจให้เธอ รัก อืม ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห มันมันจะบอกอยู่อะ เมื่อกี้มันบอกว่าได้ซีใช่ปะ บอกว่าโปรแกรมไฟล์ ขอเวลาสักครู่ เฮ้ยมด ไอสัตว์นี่ มึงอย่าเสือกกูจะตั้งได้ สักครู่ เอ็งไม่รู้ อืม สงสัยเราต้องเปลี่ยนไว้ได้ดี ไหนไหนไหน แนนที่จริงมันมีอยู่แล้วของแกอะ เออ <laughs> โอเค กลับมาต่อกันอีกครั้งสิบห้านาทีละ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ลืมไปว่าจะทำโพ โคโคโคเอ้ย ไม่ใช่โพ แน่นี่พาเขาพูดไปทั่วอะทำไมทำไมเป็นปลาทูน่าวะ โคเอ้ย ไม่ใช่
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
โคโค โอเคฮะ วันนี้เราจะทำผู้สวยงาม เราคาใจ เอาเอาเอา เอาเอากวนตีน
กูอยากนั่งข้างแม่ชิบหาย
เอา โหแน่โอ้
นั่งข้างแม่มึงทาดิ
อะไรวะ
ฮะ
เบื่อเขาแล้วเหรอ
เปล่า แกไม่ค่อยคุยกับเขาอะ
แน่จ๋า
แต่ว่ามันเลี่ยนแบบเพื่อน
แฟนจ๋า
โอ้ยมึงเลี่ยนเลยอะ
จะเอาไงวะเนี่ย ฮะจะเอาไงเนี่ย
เอาไงเออ
เอาเลยบอก หมุน สามสิบองศา
แล้วใครล่ะ
แม่แน่เรานี่เก่งจริงเลย
ฮะ
เก้าสิบองศาพ่อก็สามสิบองศา ไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าจริง
โอ้ยอยากร้องไห้จังเลยคิดเหรอเขาจะร้องไห้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร ไปไปสักครู่
เชี่ยลามก
ไอสัตว์เพื่อนกูดูโดเจน แหมแฟนเราก็หื่นไปด้วย <laughs> ทำไมเราต้องเกิดมาเป็นคนไม่หื่นนะ โอเค เชื่อเขาต้องทำแบบนี้แน่นอนถ้าเรากลับไม่ผิด น่าถูกด้วย ข้ามไปดีกว่า ข้ามไปอีก โอเค ข้ามตรงนี้ละ โอ้ หมุนไปเรื่อยๆ ดูเดี๋ยวตากล้อง
ไปตรงนั้นแล้ว
ห้องสิบแปดบวก โอ้ยแนน ปวดท้องมากเลยอ่ะ
ข้างเขาดีอยากนั่งให้แกนั่งด้วยอ่ะ
กูกำลังจะปวดขี้กำลัง โอ
โอ้
้
ทำยากไม่เบา
มึง มึงลองเช็คหรือยังว่ามันเขียนเหี้ยอะไรไว้
เออกด เอฟ สอง
เปิด มึงเปิดแล้วมึงกด เอฟ สอง มึงเอา
นั่งไหม
ตั้งกล้องยากนะเนี่ย
มึงอยากให้กูมานั่งนะกูบอกนั่ง
นอนนั่งเป็นเพื่อนกูหน่อย
ไม่มึง เปิด ให้กูกัน
โอเค
อะไรเนี่ยไอ้สัตว์เขียนส้นตีนอะไรมึงไอ้
อะไร
ทำแค่นาทีเดียว
น่าจะ
ของกู
โอเคฮะ
เฮียรหัสเฮียอะไรวะ
อุ้ยก็ใครวะ
ของกู
อ๋อให้วางจุดธรรมดาใช่ปะ
อุ้ยหน่อย
ไทยซ่าศูนย์แปดแล้วก็เฮียอะไรวะ
วางจุด
สัตว์มึงใช้อันนี้นี่ว่า
แต่กูวางจากตรงนี้ไปตรงนู้นว่ะ
เขารู้รหัส ของแนนอะไอโทรศัพท์
ของอะไร
สี่หนึ่งสองสาม
รหัสไลน์สัตว์ให้ใครให้มึงดูวะโนต
โอเค
มาเปิดไปนั่งไป
อ๋อ
นั่นไง
กูกด เอฟ สองอีกแล้ว
มันไม่ตรงนะ
อ้ามา
โอ้ยยายายา
อ้าอ้าอ้า โอ้ยูโอ้ยูโอ้ยูโอ้ยสัตว์ทำปุเนี่ยทำปุโอ้โอ้
เอ้า กูทำกระโปงเว้ย
ทำโป่ง แล้วมึงจะไปทำลูกโป่งเขาทำไม
ฮะ โบนะมึงทำกระโปรงกันนะ
แนน
ฮะ อะไร
มึง
มันด่ามันกำลังจะด่ามึงบอกว่าทำไมมึงคิดงี้วะอีอีมึงต้องมีความ
เจอ
อีกมึงต้องมีความพยายาม
โอ้ย
เอออย่างนั้นแหละทำแม่ง
อะไร
อ๋อ
สัตว์
มันซ่อนจุดจานด้วยนี่นะ
ก็ใช่
ยิ้มพวกกู
เออคนตีนมึงอ่ะ
อืม ขอโทษ
กูตบเลยนี่สัตว์เนี่ย
อ้าว
อ้าวคุย
มึงตบแฟน มึงตบแฟนกูให้ได้ก่อนเถอะ
ตบมึง
มึงตบแฟนกู
ตบมึงอ๋อมันบอกให้กูตบมึง
ไอ้เนี่ยมึงจะให้
อ่า อ่า
อืม คนมักง่ายก็อย่างเงี้ย
อ่า
เขาต้องทำแบบนี้แน่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงขึ้นเลย
เลยโน้ต
เอฟ สอง
ทำไมเขาโง่จริง โอ้ย
เปิดให้แล้วมานั่งดิ
ไปด่าเขาก็ไม่ได้ อ๋อ ให้เราซ่อนใช่ปะ ซ่อน object โอเค พารามิเตอร์เหรอ พารา พารามิเตอร์เหรอ โอเค